วันพุธที่ 1 ธันวาคม พ.ศ. 2564 ครับผม ข้าพเจ้าบุญดีโชคดีครับผมแล้วก็ ขออนุญาตองค์พระประจำรายการพวกนี้ผมได้บันทึกวิดีโอถ่ายทำ เพื่อศึกษาแลกเปลี่ยนความรู้กับทุกๆท่านครับผมนะ เพื่อนๆทุกท่านครับผมนะ พี่ๆน้องๆทุกท่านครับผมนะทุกท่านที่ ต้องการศึกษาครับผมพระรูปพระประธานครับผมนะ คือองค์นี้เป็นพระประจำรายการองค์ที่2ครับผมที่ข้าพเจ้าบุรีโชคดีได้บันทึกวิดีโอถ่ายทำตรงนี้ผมเพื่อ ร่วมแจมกันเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ศึกษาเพิ่มเติมกันตรงนี้กับผม องค์นี้ข้าพเจ้าได้กราบนมัสการนิมนต์บูชามาครับผมนะ บูชามาจากเพจต่างๆก็เพจพระเครื่องพระบูชาต่างๆเนี่ย ครับผมนะ ให้ท่านชมพระพุทธลักษณะครับผมนะของพระประจำการองค์นี้ครับผมนะ ก็เป็นเกศบัวตูมครับผมนะ เป็นเกศบัวตูมครับเป็นพระแท้ตาเปล่าครับผมนะชัดเจน คือพระประจำรัชกาลก็สร้าง ยุคเริ่มต้นเนี่ยครับผมนะคือสมัย รัชกาลที่5ครับผมนะรัชกาลที่6ที่7ที่8ที่9ครับผมนะก่อน2524ฝ่าเนี่ยครับผมนะหรือ2501 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12เนี่ย ยุคต้นยุคกลางยุคปลายครับผมนะตรงนี้ครับผมขอทุกท่านพิจารณาดูว่าสร้างยุคไหนครับผมตรงนี้ครับผมนะ นี่เป็น คือข้าพเจ้ามองพระพุทธศาสนาว่าเหมือนศิลปะนายขนมต้มอยุธยาผมตรงนี้ ข้าพเจ้าถึงได้กราบนิมนต์บูชามาตรงนี้ครับผมนั่นเนี่ย เป็นเกศ ดอกบัวตรงนี้ข้าพเจ้าก็ ชื่นชอบพระผมนะ พระพุทธลักษณะพระองค์นี้มากครับผมนะเป็น ผมนั่นเนี่ยเป็นหอยขมครับผมนะเกศก้นหอยครับผมนะก้นหอยครับผมตรงนี้ คือเม็ดขนุนกับก้นหอยครับผมนะ ข้าพเจ้าก็ได้ถามผู้ใหญ่ที่มีความรู้ครับผมนะ เนี่ยเขาบอกมีเม็ดกระถุนกับก้นหอยครับผมตรงนี้ อันนี้เกศก้นหอยครับผมนะ ลักษณะ มีพระมีเมตตาผมนะยิ้มกับผมนะเหมือนพ่อโตวัดหลักสี่กับผมนะ สมุทรสาครนะผมนะวัดหลักสี่อ่ะ ข้าพเจ้าเคยไปไหว้ 2-3 ครั้งขอพรขอพระเมตตาตรงนี้กับผมนะ ชมพุทธลักษณะท่านกับผมนะใกล้ๆตรงนี้กับผมนะ พระพุทธลักษณะท่านเกศท่านเนี่ยเกศบัวตูม ผมนะ ตรงนี้กับผมนะ ขอให้ท่านชมครับผมนะโอเคครับตรงนี้เอาละเดี๋ยวชมข้างหลังครับผมนะ วิดีโอบันทึกไว้ได้ไม่นานครับผมตรงนี้ผมนะ อ๋อท่านก้นหอยครับผมเกศประเกศท่านตรงนี้ครับผมนะโอเคนะครับ สำคัญสุดดู ข้างๆครับผมนะ โอเคนะครับ ที่ขาดไม่ได้คือ ฐานครับผมตรงนี้ครับผมนะ ฐานพระเนี่ยสำคัญครับผมนะ โอเคนะครับฐานพระเห็นชัดเจนนะครับตรงนี้ โอเคนะครับฐานพระท่านครับผมนะ โอเคนะฐานพระตรงนี้ท่านทุกท่านเห็นชัดเจนนะครับ อันนี้ข้าพเจ้ามาก็แบบเดิมๆมาเช่า บูชามา เดือนสองเดือนแล้วครับผมตรงนี้ เช่าบูชามาหลายเดือนแล้วครับผมตรงนี้ สักเดือนสองเดือนสามเดือนครับผม โอเคนะครับ ชมผู้ลักษณะท่านกับตรงนี้ข้าพเจ้าเหมือนศิลปะในขนมต้มกับผมนะ อยุธยา พระพักตร์ท่านกับผมหน้าท่านกับผมนะ ส่วนใหญ่มันจะเกศเปลวเพลิงครับผมตรงนี้ โอเคนะครับแล้วก็มาแลกเปลี่ยนความรู้กันตรงนี้ พระประจำราชการก็เป็นพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์พระมีเมตตาดียิ่งนักแลครับผมนะ เราก็มาแลกเปลี่ยนความรู้กันมาร่วมแจมกันตรงนี้ครับผมนะ มาร่วมศึกษาโดยพอสังเขปครับผมนะ 4-5 นาทีก็พอสังเขปตรงนี้ครับผมนะ ข้าพเจ้านี้ก็จะถวายข้าวพระที่บ้านอีกวันหนึ่งครับผมนะก็ปี365 วันถวายไป300กว่าวันครับผมตรงนี้ นะคือการทำบุญชั้นสูงโอเคนะครับตรงนี้ขอทุกท่าน คิดสิ่งใดขอสำเร็จสมปรารถนามีความสุขร่ำรวยเฮงปังทุกท่านครับผมสาธุบักสี่บทสี่ที่พันหนึ่งครับผม โอเคนะครับ สวัสดีครับ